สำหรับอันนี้ก็เป็นกินในร้านนะครับ วิธีใส่ก็คือตักข้าวมาให้เรียบร้อย เอาหน้าอกลงไปก่อนนะครับ ถ้าอกใหญ่เราก็ใช้บั้นท้ายเล็กๆหน่อยนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตามด้วยน่อง แล้วเสร็จด้วยปีกนะครับ ปีกอยู่ข้างบนนะครับ แล้วเราก็จะราดด้วยน้ำซอสบาร์บีคิวให้ฉ่ำเลยนะครับ ไก่ย่างอันนี้หวานหน่อยนะครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะครับ มีเพื่อนๆขอมานะครับให้ทำวิธีการเก็บไก่ย่างแล้วก็เอามาขายขั้นตอนทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ลุงจะมาบอกนะครับ แต่ลุงก็ข้ามขั้นตอนมาบ้างนะครับ วิธีการสับเสร็จเราจะไม่บอกนะครับ เราก็จะบอกแต่แค่ว่าผ่าผ่าไก่จากตัวหนึ่งให้เหลือเป็นสองซีกนะครับ ก็คือได้สองออเดอร์นะครับ ออเดอร์หนึ่งก็จะมีครึ่งตัวนะครับ ครึ่งตัวถ้าเกิดเป็นไก่ใหญ่ๆหน่อยเราก็จะหั่นนะครับ เอาปีกออก เอาน่องออก เอาสะโพกออกนะครับ จะเหลือไก่ชิ้นหนึ่งออเดอร์หนึ่งเนี่ยจะเหลือไก่สี่ชิ้นครับ มีปีก มีขา มีน่องนะครับ มีหน้าอกนะครับ ก็พอเราอบเสร็จแล้วเนี่ยครับ เนี่ยเราก็จะมาเก็บนะครับ เราให้เย็นแล้วก็จะมาเก็บเข้าตู้เย็น แล้วไก่ที่อบนี้ก็จะขายวันพรุ่งนี้นะครับ เราไม่ได้ขายวันนี้ เพราะถ้าเกิดเอาไปย่างตอนนี้มันจะเละนะครับ ก่อนจะขายเราต้องเอาไปย่างก่อนนะครับ เอาไปย่างก่อนให้มันมีกลิ่นหอมให้เหมือนไก่ย่างนะครับ ตอนนี้มันสุกแล้วนะ เอาไปย่างนิดหน่อย ย่างเสร็จแล้วเราก็เก็บใส่กระป๋องเข้าตู้เย็นเหมือนกัน ในเมืองนอกต้องอยู่ในตู้เย็นหมดนะครับ ของอยู่ข้างนอกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีเฮลมาตรวจแล้วมันจะอันตรายนะจ๊ะ เก็บเข้าตู้เย็น ย่างให้เรียบร้อย เก็บเข้าตู้เย็น เดี๋ยวเราจะลองย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวลุงจะย่างให้ดูนะครับ นี่ ส่วนนี้สมมติว่าลุงหั่นหมดแล้วนะครับ เป็นสี่ชิ้นหมดแล้วหน้าอก สะโพก น่อง ปีกนะครับ เราก็เอามาย่าง เพื่อนๆในย่างวันหนึ่งกี่ชิ้นก็ได้นะครับ กี่ชุดก็ได้ แต่ลุงจะย่างครั้งละสิบชุด พอหมดเดี๋ยวเราก็เอามาย่างใหม่ เพราะว่าเรามีตุนไว้ในตู้เย็นอยู่แล้วนะครับ ไก่ที่อบมาสุก เรามีตุนเอาไว้ในตู้เย็นอยู่แล้ว จะมีทุกวันครับ ไม่มีคำว่าหมดนะครับ จะย่างแบบนี้ทุกวันตอนเช้าๆ เราก็จะมาย่างไว้ ทั้งไก่ทั้งซี่โครงเลยครับ จะย่างไว้แบบนี้ นี่เป็นขั้นตอนของการที่จะเก็บไก่นะครับ เดี๋ยวพอย่างเสร็จแล้ว เราก็ต้องเอาไปเก็บในตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นธรรมดานะครับ แล้วถึงจะออกมาขายได้เนี่ยครับ ย่างเสร็จแล้วก็ใส่กล่องลงไปเลย เดี๋ยวปิดฝา เข้าตู้เย็น สมมติว่าออเดอร์มานะครับ ออเดอร์มาแล้วหนึ่งออเดอร์พอนะ มันจะมีน่อง มีสะโพก แล้วก็มีหน้าอกไก่ ไก่บางชิ้นเราจะไม่ตัดขานะครับ ถ้าชิ้นมันเล็กเราจะไม่ตัด เสร็จแล้วเราก็ ราดด้วยน้ำซอสบาร์บีคิวนะครับ แล้วเราจะเข้าไมโครเวฟ สาม นาที ออเดอร์หนึ่งนะครับ จะได้ร้อนๆนะครับ สาม นาที ถ้ามันไม่ร้อนก็ใส่ไป สี่ นาที ห้า นาทีก็ได้นะครับ แต่อย่าให้มากเกินไป เดี๋ยวมันจะแห้งนะครับ แห้งเกินไปไม่ได้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาขายกันนะ ตอนนี้เราจะตัก เป็น to go นะครับ to go แล้วใช้โฟม ใส่ to go แล้วเราจะทำกุ้งที่มีไข่ติดนะครับ สอง ใส่กุ้งไปสองตัวนะครับ ข้าวผัด ketchup แล้วเอากุ้งใส่ข้างบนไปสองตัวนะครับ วิธีการขายนะครับ อันนี้เพื่อนๆขอมานะครับ ทำให้ดูให้ละเอียดเลยนะ เนี่ยมีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็คือน้ำจิ้มของทอดที่ลุงให้ไว้นะครับ มันจะเป็นน้ำจิ้มของทอด เป็นน้ำจิ้มไก่ย่างก็ได้ เราจะใส่พริกก็ได้ ไม่ใส่พริกก็ได้นะครับ วิธีการเอาไก่ลงกล่อง เราต้องเอา เอาหน้าอกลงก่อนตามด้วยบั้นท้าย <laughs> แล้วก็ตามด้วยปีก แล้วก็ราดน้ำซอสบาร์บีคิวให้ มันจะฉ่ำนะครับ ไก่ย่างนี่เป็นไก่ย่างกระดูกร่อนนะครับ ค่อนข้างจะเปื่อยหน่อยนะจ๊ะ เพราะเราใช้น้ำจิ้มสับปะรดนะครับ อันนี้ก็เป็นสเต๊ะไก่สเต๊ะเนื้อจะไปกับข้าวผัด ketchup นะครับ แล้วก็มีไก่ย่างด้วยนะครับ ทำให้ดูนะ อันนี้เป็นซี่โครงย่างลง ลงไปก่อนเลยสามชิ้น ไก่ย่างด้วยนะครับ สองออเดอร์ เอาอกลงก่อนตามด้วยบั้นท้าย แล้วก็เอาปีกไว้ข้างบนนะจ๊ะ แล้วก็ราดด้วยน้ำซอสบาร์บีคิวนะครับ แบบนี้นะ อ่า ลองถ้า ยังไงก็ลองสอบถามลุงได้นะครับ ประสงค์ใส่อะไรนะครับ เดี๋ยวก็ เราก็จะคุยกันในคอมเมนต์นะครับ น้ำซอสบาร์บีคิวลุงก็ให้ไปแล้วนะครับ ลองไปไล่ดูนะจ๊ะ
ยากบอกไม่ปิดบังให้คนรุ่นหลังที่ยังไม่เคยสูตรไหนอยากรู้ย้อนดูได้เลยทุกสูตรเปิดเผยดูแล้วทำงาน ลุงศักดิ์ขอบอกเรื่องสูตรอาหาร
Don't forget to subscribe, like, and share on ลุงศักดิ์ Channel. Thank you. อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องลุงศักดิ์ Channel นะคะ
ทำเป็นของฝากเธอ